สวัสดีทุกๆคน คือเรื่องพลังงาน ต่างๆตรงนี้คือเราทำกันมาตั้งแต่ถ้าทุกคนในกลุ่ม MSR นะ ตั้งแต่เครื่อง เมกนะเครื่องเมก แล้วก็เมกศูนย์หนึ่งแล้วก็เมกเอสศูนย์หนึ่งใช่ไหมที่เราทำทำกันมาซึ่งเราใช้เครื่องตรงนี้นะ อ่าเลสอ่ามันเหมือน resonance นะจูนสมาร์ทกับ พลังงานต่างมิติเข้ามานะโดยใช้ หลักการของ อ่า เขาเรียกว่า อ่า systematic energy นะ พลังงานที่ มันเป็น ระบบของพลังงานที่หลายๆคลื่นพลังงานที่รวมตัวกันเข้านะ แล้วมันก็ไป resonance ไปกับพลังงานจากต่างมิติที่เข้ามาแล้วเราก็ได้ใช้กันมานานพอสมควรเนาะ ประมาณหนึ่งปีได้ใช้กันมานานนะทีนี้ก็ พอมาถึงจุดหนึ่งที่เราจะต้องพัฒนาต่อไป เราก็มาเริ่มทำ เรื่องของเตียง เมก เมกเบสนะ ตรงนี้ก็ เป็นเตียงที่เรารวม รวมพลังงานหลายๆพลังงานเข้าไป ในเตียงนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานคลื่นต่างๆแสงสีเสียง แล้วก็ พลังงานคลื่น สนามแม่เหล็กทุกๆย่านความถี่หลายๆย่านความถี่ที่ที่มันจะเป็นต้องใช้ แล้วก็คลื่นเสียงบำบัดต่างๆคลื่นพลังงานของหินบำบัด ทุกพลังงานนะที่มันมีใช้ ในระบบของ อ่าที่เขานำไปใช้ในการทรีทเมนต์ร่างกายกันเนี่ยนะ แล้วก็โน้มพลังงานตรงนี้เข้ามา โดยวิธีการทางเทคโนโลยีทั้งทางเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณและก็ เทคโนโลยีในเชิง วิทยาศาสตร์ อาจจะเป็นในเรื่องของคลื่นสนามแม่เหล็ก ใช้คลื่นไฟฟ้า แล้วก็ การกระตุ้น โมเลกุลของหินนะเพื่อให้หิน กระจายพลังงานออกมา เพื่อ ใช้งานสร้างเป็นพลังชีวิตขึ้นมาแล้วก็หลายๆพลังงานพอรวมๆกันเข้าตรงนี้นะ มันก็จึงเป็นพลังงานที่มันเป็นเนื้อเดียวกันนะ กับคลื่นพลังงานของต่างมิติ ตรงนี้ ก็ พวกเราก็ได้ใช้กันมานานแล้วนะในกลุ่มของ MSR เนี่ยใช้กันมานาน ทีนี้ กลุ่ม MSR ที่ ร่วม ทำเตียงขึ้นมาตรงนั้นที่เราได้ฝึกอบรมกันนะ พลังงาน ที่เราอบรมกันไปมากมายนะที่เราโน้มพลังงานธรรมชาติมาใช้ พลังงานของ พลังงานละเอียดละเอียดต่างๆนะที่เราโน้มโน้มกันเข้ามาใช้แล้วสอนวิธีการขยายพลัง การรวมพลังการย้ายพลังอะไรต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราได้ศึกษากันมาเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่เราจะนำ วิธีการต่างๆนี้ไปใช้ร่วมกับ เตียง แม็กเบสตรงนี้นะได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนี่ยคือ บางที เราอาจจะ มีเรื่องของการเสกการเสกนะเราก็เคยได้ เรียนกันไปแล้วเนี่ย เสกในเชิง สมถะ สมาธิสมถะ สมาธิเสกนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของโลกียธรรมนะโลกียธรรมก็ทำคือโลกียธรรมคือธรรมะแบบโลกโลก คือในโลกโลกเนี่ย ในชีวิตแบบโลกโลกเนี่ยมันเป็นอะไรได้ ทุกเรื่องราวที่เรา สามารถที่จะ ทำได้ ตามกฎของธรรมชาติ ตามกฎของธรรมชาติ แต่เรา กฎธรรมชาติบางกฎ ที่มาสเตอร์เคยได้บอกไปว่า มนุษย์ส่วนใหญ่ก็ชอบฝืนกฎของธรรมชาติ เห็นไหมบางคนที่ อายุมากๆเนี่ย เขาก็หน้าตา อาจจะมีริ้วรอยหรืออะไรต่างก็ไปฝืนกฎธรรมชาตินะ ไป ทำ อะไรใช้ โบท็อกไป ร้อยไหมอะไรที่ทำทำกันนี่แหละนะ มันก็ มันก็ฝืนได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ต้องสูญเสียต้องมี ทนสภาพของการเจ็บปวดหรือ นั่นแหละนะมันก็ต้องมีมีเสียไม่ได้ แล้วก็ ในเรื่องของ การพลังงานที่เปลี่ยนรูปได้ตรงนี้ มาสเตอร์ก็เคยพูดมาบ่อยมากๆจากพลังงานไฟฟ้านะไปเป็นพลังงานแสงสีเสียงความร้อน นะ และก็เป็นพลังงานอีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็จากพลังชีวิต เราก็เปลี่ยนไปเป็น พลังแห่งความสำเร็จ ต่างๆก็เยอะแยะมากมายนะดังนั้น ในเรื่องของพลังงานนี่มันก็ เป็นเรื่องที่น่าศึกษา นะถ้าเรายังอยู่ในโลกียะนี้นะ นะนั้น ถ้าศึกษาก็ศึกษาไปแต่การศึกษานั้นต้องควบ กับ ธรรมะควบกับ เขาเรียกว่าโลกุตระนะโลกุตระธรรมเหนือโลก คือต้องเข้าใจธรรมชาติจริงๆของทุกสรรพสิ่งด้วยต้องเข้าใจธรรมชาติของ ธรรมชาติ ของ ของธรรมชาติของทุกสรรพสิ่ง ว่ามันต้องมีการ เปลี่ยนแปลงยังไงเกิดดับยังไง มันทนต่อสภาพทุกแบบไหน แล้วก็ สุดท้ายแล้วมันเป็นอนัตตายังไง แล้วก็ มันอิงอาศัยกันเกิดกันดับ อย่างไร มันก็จะไปเข้าหลักของอิทัปปัจจยตานะที่เราเรียกว่าธรรมะที่มันอิงอาศัยกันนะแล้วก็ เรื่องของ กฎ ทุกข์เหตุแห่งทุกข์อย่างเงี้ย มันก็คือกฎเหตุกฎผลนั่นแหละงั้นเครื่องไม้เครื่องมือที่เราสร้างขึ้นมามันก็คืออิงอาศัย เหตุผล เหตุปัจจัยต่างๆซึ่งพอมีเหตุนี้สร้างให้เป็นเหตุนี้เหตุนี้เป็นเหตุนี้เหตุนี้เป็นเหตุเนี่ย ด้วยเหตุนี้ อะไรด้วยปัจจัยนี้เป็นเหตุนี้เป็นผลแบบนี้อย่างเงี้ยนะ ก็เป็นเหตุเป็นผลกัน นะฉะนั้น เรื่องของ เตียงมันก็เป็นแบบ ธรรมะที่มันอิงอาศัยกัน ด้วยอิทัปปัจจยตานี่แหละนะ มันก็เกิดการวิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะในเรื่องของเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณของกลุ่ม MSR ที่ ร่วมกันทำ ฉะนั้นใน ในกลุ่ม MSR ส่วนหนึ่งนะตอนนี้ก็ เราพยายามที่จะ อ่ามาสเตอร์พยายาม อยากจะบอกให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆพยายามเราลดลดอัตรากันลงมานะลดอัตรากันลงมาอีกลดลงไปอีก บางทีเราว่าเราลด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 ไปแล้วแต่มันยังไม่เพียงพอเราก็ลดลงไปอีก นะการที่อัตรามันลดลงไปเนี่ยนะกุศลมันเข้ามานะแล้วก็ธรรมชาติของพลังงานที่ดีๆมันก็จะเข้ามาได้เป็นอย่างดีการไหลเวียนการโฟลว์ของพลังงานพลังชีวิต พลังของ ธรรมชาติทั้งหลายนะมันก็จะไหลเวียนได้เป็นอย่างดีเรื่องของ เตียงนะในการบำบัดเรื่องของสุขภาพเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยให้ให้ให้มัน ให้มันเต็มร้อยนะเต็มร้อย ถ้าเราไปกันเจอกันครั้งนี้นะ ก็เตียงนี้ก็ ถือว่าเต็มร้อยนะเต็มร้อย นั่นหมายถึงว่า สามารถโน้มพลังงานต่างๆเข้ามา จูนพลังงานต่างๆเข้ามาแล้วก็ สามารถที่จะ ในที่เตียงเนี่ยนะมันก็จะมี ประมาณ สามสี่ ส่วนนะ ส่วนหนึ่งก็คือเป็น อ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น สมองกลนะ เป็นหน่วยประมวลผลของพลังงาน ซึ่งหน่วยประมวลผลของพลังงานเนี่ยนะ มันก็เป็น เทคโนโลยีทางจิตวิญญาณที่เราใช้ ชิปตัวหนึ่งนะชิปตัวหนึ่ง ชิปตัวนี้ก็เหมือนกับชิปที่เราใช้ในคอมพิวเตอร์ในใน ในโทรศัพท์ในอะไรต่างๆที่เราใช้กันทั่วไปนี่แหละ แต่เราเอามาใช้ ในเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณ นั่นหมายถึงว่าเราเอามาควบคุมในเรื่องของคลื่นสนามแม่เหล็กนะให้มันเกิดการ ไหลเวียนและแจกแจงสามารถที่จะแปลงพลังงาน จาก พลังงาน สนามแม่เหล็กต่างๆไปเป็นพลังของ พลังชีวิตโดยผ่านเครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างนะ อย่างเช่นผ่านหินบำบัดผ่าน เครื่องมือไม้เครื่องมือที่มีการเหนี่ยวนำ แล้วก็ผ่าน คลื่นเสียงต่างๆไอ้ตรงเนี้ยนะ มันจะมีหัวใจของมัน หัวใจมาเหมือนกับว่าเป็นเป็นสมองกลนั่นแหละนะ ที่อยู่ที่เตียงอันหนึ่ง ตัวเนี้ยมันจะมีหน้าที่ทั้งรับส่งรับส่งรับอินพุตเข้ามาประมวลผลแล้วก็ส่งเอาพุตออกไปเอาพุตที่ส่งออกไปก็คือ ก็จะมีทั้งพลังชีวิตนะพลัง ต่างมิติ นะแล้วก็เป็นพลังงานคลื่นแสงสีเสียงอะไรต่างๆมากมาย ในทุกๆเรื่องราวของพลังงานที่เขาใช้กันนั่นแหละนะ งั้นคนที่เข้ามาใช้ในเตียงตรงนี้ ก็ควรจะ มี เรื่องของ ความเข้าใจตรงนี้บ้างนะ เข้าใจนิดนึง เข้าใจแล้วก็เคยมาฟังเราบ้าง ฟัง ที่เราพูดไลฟ์กันอย่างนี้นะ ฟังแล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็มีความเชื่อมั่นศรัทธานิดนึง แล้วก็ไม่ต้องไปมีอัตตาอะไร ขึ้นไปถึงก็ นอน แล้วก็ไม่ต้องมีอัตตานอนสบายๆแล้วก็ทำใจว่างๆแค่นั้น ว่าง แล้วก็นอนสบายๆนะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะทำงานของมันไปเองนะ เพียงแค่เรา ลดอัตตาลงไปนะ ไม่ต้องมีอัตตาว่ามันจะทำงานยังไงเอ๊ะมันทำงานของมันได้ยังไงมันมีพลังงานเข้ามาตอนไหนยังไงไงนะทุกคนจะรับรู้ได้โดยตนเองอยู่แล้วในทุกๆครั้งที่ที่ขึ้นไปบนเตียงนะ เข้าเรื่องของธรรมะอะไรบางอย่างที่มันไปเกี่ยวพันกันเรื่องของรูปนาม ขันธ์ห้ามันเป็นยังไงเรื่องรูปคนเราเนี่ยประกอบด้วยรูปกับนามนะพลังชีวิตเนี่ยมันอยู่ตรงกลางระหว่างรูประหว่างนามนั้นการทำงานของมันเนี่ยมันอยู่ตรงกลางๆมันสามารถที่เชื่อมจิตเชื่อมกายได้ตรงเนี้ยไอ้คือเตียงเนี้ยเชื่อมจิตเชื่อมกายเชื่อมพลังงานต่างๆไอ้เชื่อมจิตเชื่อมกายได้ก็คือพลังชีวิตพลังชีพลังปราณทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะ มันมีหมดในระบบของเตียงตรงนี้อ่าและที่โดดเด่นคือมันสามารถ จูนพลังจากต่างมิติลงมาได้ที่จริงแล้วเนี่ยนะ ทดลองนอนแบบออนไลน์ก็ได้นะ อ่าตรงเนี้ยแต่ว่าขอให้เรามีศรัทธาแล้วก็มีสมาธิสักนิดนึงสมาธิเนี่ยไม่ต้องถึงขนาดที่มีฌานเข้าฌานหรือว่าอัลฟาเบต้าอะไรทั้งหลายว่างๆอ่ะเออไม่ต้องคิดอะไรแค่นั้นอ่ะคือไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องคิดอะไรแล้วเดี๋ยวมันก็จะตึ๊ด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 เข้ามาเอง แต่ขอให้ทำตามกระบวนการทำตามกระบวนการที่ที่มาสเตอร์ได้บอกเอาไว้ มาสเตอร์ที่ มันจะมี concept มันมันจะมีขั้นตอนของมันเนี่ยขั้นตอนที่หนึ่งสองสามสี่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ นั่นแหละก็ลองดูถ้าถ้าทุกคนไม่พร้อมที่จะ ไปนอนที่เตียงนะก็สามารถที่จะ ลอง นอนแบบออนไลน์ดูก็ได้นะ นอนเตียงแบบออนไลน์ก็ได้นะ เพราะว่าคลื่นพลังตรงนี้เวลาที่ มันมันจะมีคลื่นเสียง อันหนึ่ง ที่เป็นเป็นเป็นคลื่นพา เป็นคลื่นพา เราเรียกว่าคลื่นพานะ คลื่นพาแล้วในคลื่นพาเนี่ย มันก็จะมีการมอส คลื่นพลังงานต่างมิติอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาด้วยแต่มันไม่ได้เข้ามาทางโทรศัพท์ไม่ได้มาคือคลื่นพาตรงเนี้ยมันมาปรับสภาพของร่างกายมา ฟอกธาตุฟอกขันธ์ฟอกรูปนามของเรานี่แหละนะให้มันบริสุทธิ์ นะในขณะที่เราจิตเราว่างๆตรงนี้ว่างแค่ว่างก็ไม่ต้องถึงขนาดที่ว่างมากมาย ก็คือว่างจากความคิดทั้งหลายก็นิ่งๆนะนอนอยู่บ้านแล้วก็ทำได้นะ ก็มันเราจะมีกระบวนการให้เนาะแล้วก็จะมี อ่า ต้องมีรหัส รหัสตรงนี้ก็จะมีได้ได้รหัสเข้าไปแล้วก็โน้มรหัสเข้าไปปั๊บแล้วก็สามารถที่จะ นำเตียงนี้ไป เคลียร์พลังงานอะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมายนะ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยคือไปนอนบนเตียงแหละมันดีที่สุด ไปนอนบนเตียงนี่คือว่าที่เตียงมันมีพลังงานทุกทุกรูปแบบพลังงานที่มันจะ จ่ายให้กับ เป็นเอาพุทจ่ายให้มาที่เราได้ในทุกเรื่องราวนั่นหมายถึงว่า มันจ่ายเป็น มันต้องการพลังชี่อ้าวมันก็ใส่ชี่เข้าไปให้เราชี่ใส่ไปตรงไหนมันก็กระจาย ไปตรงนั้นนะ ต้องการปราณ บริเวณเข่ามันก็เอาปราณลงไปที่เข่าให้เราเนี่ย ต้องการพลังชีวิตคลุมทั้งร่างกายเขาก็มีพลังชีวิตตืดใส่ให้เราเนี่ย ถ้า ต้องการพลังต่างมิตินะ บางส่วนเข้าไป อันนี้ก็ มันก็จะไปสแกนปื๊ด นะแล้วก็ ไปทำการ คำนวณต่างๆนานาทั้งหมด แล้วก็ไป repair reform พัฒนาร่างกายเราใหม่ boost ใหม่ อันเนี้ยมันไม่ใช่ได้เฉพาะในเรื่องของกายอย่างเดียว มันได้เรื่องของจิตด้วยนะเรื่องของเตียงตัวนี้ฉะนั้น ทั้งกายใจรูปนาม ถึงได้มาสเตอร์ถึงได้พยายามที่จะพูดคุยเรื่องรูปนามขันธ์ห้าอะไรต่างๆเนี่ยรูปนาม รูปกับนามนี่แหละคนเราประกอบด้วยกายกับใจ นะก็คือพูดง่ายว่ามันสามารถทรีทเมนต์ได้ทั้งกายและใจ ฉะนั้นไอ้กายและใจตรงเนี้ย นะ รูปกับนามเนี่ย นะก็คือ ในพุทธศาสนาเราเขาเรียกว่า ขันธ์ห้า รูปกับนามเนี่ยประกอบด้วยขันธ์ห้า มันมีนาม ก็คือประกอบด้วยร่างกายเรานี้ แล้วประกอบไปด้วย ความรู้สึกความจำความคิดปรุงแต่งทั้งหลายแล้วก็มีธรรมธาตุที่เป็นตัวรู้รู้เรื่องราวทั้งหมดทั้งสิ้นนะ อีกอันหนึ่ง ซึ่งตรงเนี้ย มันก็ไปปรับที่รูปนามเราด้วย เนี่ยตรงเนี้ยเพราะว่ามันมีพลังทางพุทธคุณเข้าไปด้วยมันมีพลังงานในในเชิง อ่าเขาเรียกพุทธคุณพลังของธรรมะต่างๆที่ ที่ อ่า ที่มันคือทำพลังธรรมชาตินั่นแหละที่มันรวมๆกันเข้าอ่ะนะ ธรรมะคือธรรมชาตินะ งั้นตรงนี้ก็สามารถที่จะสแกนได้ทั้งรูปทั้งนามทั้งกายทั้งใจ งั้น ใครจะมีปัญหาเกี่ยวกับ กายกับใจ เนี่ยหรือว่ามีปัญหาเฉพาะทางใจเราอยากจะไปสแกนก็ไปสแกนแต่มันก็ได้ทั้งกายทั้งใจใช่ไหมมันก็เป็นสิ่งที่ดี คือเดี๋ยวนี้นี่นะ พลังงานต่างๆเนี่ยมนุษย์เอามาใช้จนเยอะแยะมากมาย พลังงานในโลกโลกเราเนี่ยมันแทบที่ จะดึงมาใช้กันหมดแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ใช้พลังงานอะไรกันเยอะแยะมากมาย แต่ มันมี บางอย่าง ที่จริงแล้วอ่ะมาสเตอร์เคยพูดถึงเรื่องของเผ่าฮันซาเนาะเผ่าฮันซาที่ว่าคนมีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี นะ หนึ่งร้อยยี่สิบปี แล้วเขาก็มีสุขภาพที่ดีด้วย ฉะนั้น ที่นั่นเป็นที่ที่มีพลังงานที่ดี มีพลังงานที่สามารถคือเหมือนกับเป็นฮวงจุ้ยที่ดีนะมันอยู่บนเขาสูงใช่ไหมแล้วมันก็มีลักษณะของลมน้ำพัดผ่านอะไรต่างๆเนี่ยฮวงจุ้ยมันถูก ต้องถูกจังหวะ นะมันก็เลยสามารถ resonance กับพลังงานบางอย่างเข้ามาได้ไอ้พลังงานบางอย่างเนี่ย เราจะไปถามว่ามันจะบอกว่าพลังงานอะไร พลังงานบางอย่างที่ที่มันเข้ามาในเนื้อในกายในร่างกายของพวกกลุ่มของเผ่านั้นนะ แล้วก็บอกไม่ได้ สุดท้ายก็คือพลังต่างมิตินั่นแหละก็คือพลังที่มาจากนอกโลกเราอ่ะนี่ดีกว่า มาจากนอกโลก ฉะนั้น ไอ้ตรงนี้เนี่ยเรามี master คือมีคี ตัวตัวแม่อยู่ตัวหนึ่งนะที่เป็นพลังที่ที่จูนพลังงานต่างมิติมาตลอดเวลานะเป็นรูปทรงพีระมิด ถ้าไปดูของเก่าๆของ อ่าคลิปของคุณจแตมเนี่ยก็จะเจอเยอะแยะมากมายนะ เครื่องนี้เนี่ยเราทำมานานแล้วก็สามารถ จูนพลังงานจากต่างมิติเข้ามาได้ และสามารถทำพลังงานรอบๆบริเวณนั้นนะทำให้เป็นพลังงานที่ พลังงานที่สมบูรณ์หมายถึงว่า องค์ประกอบของพลังงานในตรงนั้น environment คือสิ่งแวดล้อมพลังงานแวดล้อมตรงนั้นเป็นพลังงานทั้งมีทั้งพลังงานบวกกุศลพลังงาน มงคลต่างๆเป็นพลังงานที่ เยอะแยะนะ พลังชีพลังปราณพลังชีวิตพลังเทพทั้งหลายพลังอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย พอรวมๆกันเข้ามันเกิดไปเป็น รวมๆกันเข้าอ่ะนะถ้ามันถูกจังหวะ นะถูกขนาดถูก เวลาถูกลักษณะของมันอ่ะมันรวมตัวกันได้อย่างพอดิบพอดีของมันพอดีนะไอ้นั่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สองเปอร์เซ็นต์ นี้ สามเปอร์เซ็นต์ นี้ สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สิบ อันนี้ ยี่สิบ นะรวมรวมรวมมันเข้า มันก็เป็นองค์กรของพลังงานใหม่อีกเป็น เป็นเอ่อเป็นระบบพลังงานอีกระบบหนึ่งขึ้นมาไอ้ระบบพลังงานระบบนี้แหละที่มันสามารถ จูน resonance พลังงานไอ้ต่างมิติตรงนี้เข้ามาได้ เนี่ยตรงเนี้ยที่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ แล้ว พลังงานตรงนี้ที่จะมาแก้ไขพลังงานในเชิงที่ ปัจจุบันนี้นะเทคโนโลยีเนี่ยมันไปแรงมากนะไอ้พวกรังสีอะไรต่างๆที่มันแผ่กระจายออกมาเนี่ยเรามองไม่เห็น เยอะแยะมากมายรังสีที่มันออกมาจากในระบบของ แม้จะเป็นโทรศัพท์อาหารต่างๆที่เรากินเข้าไปนะอาหารที่เรากินเราต้องยอมรับปัจจุบันเนี่ยอาหารที่เรากินมันก็เป็นอาหารที่ สำเร็จรูปบ้างอะไรบ้างนะกระบวนการทำเนี่ยเขาต้องผ่านกระบวนการอะไรเยอะแยะมากมาย มันก็มีสารเคมีบางอย่าง ที่เขาต้องใส่ลงไปเพื่อเป็นการถนอมอาหารหรืออะไรต่างๆนะ อันเนี้ยมันก็ต้องมีบ้างใช่ไหมแล้วก็ ภาชนะที่ใส่ก็เป็นพลาสติกบ้างเป็นอะไรบ้างเยอะแยะนะ ตรงนี้แหละ ที่ทำ พลังงานแบบโลกโลกอะไรเนี่ยบางทีมัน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 ดูแลไม่ไม่ได้ไม่ทั่วถึง แต่พลังงานต่างมิติเนี่ยที่ มันสามารถที่จะดูแลพลังงานบางอย่างที่พลังงานในแบบโลกโลกเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ มาดูแลได้มารักษาได้โรคบางโรคใช่ไหม มันรักษาไม่หาย มันไม่มีอะไรก็โรคอ่ะถ้ามันเป็นโรคเนี่ยมันก็ต้อง รักษาได้ใช่ไหมแต่บางโรคมันรักษาไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นโรคที่เกี่ยวกับ กรรมบางอย่างที่มัน เหมือนกับว่า มันเป็น กรรมที่เกิดจากสมมุติบัญญัติทับซ้อนกันมากมายหลายมิติ มันก็ต้องเอามิติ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 อื่นๆเนี่ยเข้ามา สลายทับซ้อนนะแล้วก็เอาไปสลายสลายมันไป นะ ในเรื่องของเหตุปัจจัยเนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องเข้ามาพูดคุยไงในเรื่องของเหตุปัจจัยนะ เหตุปัจจัยก็คือเรื่องของอิทัปปัจจยตาต่างๆในเรื่องของ ธรรมชาติที่มันอิงอาศัยกันเกิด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 ขึ้นมานะเมื่อก่อนเนี่ย พวกเราก็ใช้โทรศัพท์ ไอ้แบบ เป็นเป็นโทรศัพท์บ้านอ่ะยกหูฟังกันใช่ไหมแล้วก่อนโทรศัพท์บ้านอ่ะ ก็เป็นโทรศัพท์แบบ อ๋อก็เมื่อก่อนนี่ก็เป็นใช้เป่า ไอ้เขาวัวเขาควายอ่ะนะแล้วก็ส่งส่งต่อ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 กันมาเนี่ยสมัยก่อนการสื่อสารนี่ก็ใช้นกใช่ไหม แล้วก็ ใช้ มีนกบินอ่ะ นะแล้วก็ พี่นกพิราบสื่อสารเนี่ย ฉะนั้น ทุกอย่างน่ะมันก็เป็นอิทัปปัจจยตามันก็ทำให้มนุษย์เนี่ยพัฒนามาเรื่อยๆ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 อิทัปปัจจยตาคือเพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ฉะนั้น สิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีมี พัฒนามาเรื่อยๆจนถึงกระทั่งมาเป็นโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะที่เราเห็นที่เราจับสัมผัสโทรศัพท์แล้วก็สื่อสารใช้ TikTok กันได้ตรงเนี้ย มันเป็นเพราะว่าเหตุปัจจัยที่มัน สร้างสร้างทับถมกันมาแล้วสมมุติบัญญัติต่างๆก็ทับถมกันมามากมาย ฉะนั้น โลกใหม่ๆที่เกิดทางจิตมันก็มากมายไอ้โลกใหม่ๆที่เกิดทางกายก็มากมาย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนเขาไม่ได้ใช้โทรศัพท์แบบเราเขาก็ไม่มีโลกที่มันเกิดจากโทรศัพท์แบบเรา ตอนนี้ถ้าโลกที่เกิดจากโทรศัพท์แบบเราอ่ะนะ นะการวิวัฒนาการทาง ทางจิตวิญญาณ เราก็ต้องวิวัฒนาการไปถึงนะ พวกมารเนี่ย มันก็สร้างนะ พวกอวิชชาทั้งหลายเนี่ยนะกิเลสกรรมอวิชชาต่างๆเนี่ยนะ มันก็วิวัฒนาการของเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ในพวกมารเนี่ยมันมีโรงงานผลิต ผลิตเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำให้เราเนี่ยหลง ให้เราเนี่ยทุกข์ ให้เราเนี่ยเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็แล้วแต่ที่มันรักษาไม่ได้ เนี่ยสุดท้ายเราก็จะทุกข์ทรมาน เพราะบางคนเนี่ยปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติจนกระทั่ง เข้าใจเรื่องของทุกข์ ได้เป็นอย่างดี จึงไม่ทุกข์เกี่ยวกับโรคภัยธรรมดาธรรมดา มันก็สร้างโรคภัยที่มันไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ให้ทุกข์ให้ได้ เธอต้องทุกข์ นะไอตัวเวทนาตัวอวิชชามันก็ต้องสร้างใช่ไหมตัว ตัวเวทนาที่ความรู้สึกต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้ทุกข์ให้ได้ ไอ้ตรงนี้ไอ้โรคภัยไข้เจ็บพวกเนี้ยเดี๋ยวนี้ก็มีโรคเยอะแยะมากมายที่มันรักษาไม่ได้แต่ถ้าขึ้นไปบนเตียงเนี่ยนะตอนนี้เนี่ย มันก็รักษาได้ทุกโรคนะ คือสรุปแล้วมันก็รักษาทุกโรคมันก็โน้มนำพลังงานอะไรต่างๆกันเนี่ยคือเตียงเนี่ย สมมุติบัญญัติมันทับซ้อนมาแค่ไหนเตียงตัวนี้ มันก็ ติดลบสมมุติบัญญัติลบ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 ลงไป มันจะทับซ้อนกันมาหมื่น รูปแบบไอ้ตัวนี้มันก็ ลบสมมุติบัญญัติไปร้อยรูปแบบใช่ไหม มันจะประมาณอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะดึงพลังงานต้นกำเนิด ของทุกสรรพสิ่งเนี่ยเข้ามาบำบัด ในในตัวเรานี่แหละ และต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งเนี่ยมันก็คือ ที่จริงแล้วมันก็มาจากความว่างๆความว่างที่มันมาจาก ทั้งว่างใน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 ธรรมในธรรมะนะว่างแบบแบบสุญญตาเนี่ย ว่างแบบไม่มีอัตตาตัวตนแล้วก็ว่างแบบเป็นสเปซเป็น อวกาศนะนะที่มันว่างๆนะมันก็มีพลังงานเข้ามา ในที่เครื่องมือก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างที่มันเป็นสุญญากาศด้วย นะอันนี้ที่บนเตียงนั่นแหละ นะมันจะมีอุปกรณ์ที่เป็นสุญญากาศแล้วก็สร้าง อนุภาคขึ้นมาด้วย สร้างอนุภาคขึ้นมาเพื่อ เป็น ลักษณะคล้ายๆอนุภาคของควอนตัม เนี่ยมันก็มีเรื่องของควอนตัมเข้ามาด้วยแล้วก็มีเรื่องของ พลังต่างมิติอะไรต่างๆเนี่ย ก็ ลองไปทดสอบทดลองกันดู ส่วนเรื่องของ การอบรมในครั้งนี้ ทุกคนก็จะได้ ขึ้นเตียงที่มันสมบูรณ์แบบนะ เตียงที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ คนที่ ได้เคยเรียน ในเรื่องของพลังงานต่างๆเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลัง ชีวิตพลังจักระอะไรต่างๆนี่นะที่ เราได้เคยเรียนกันมา การโยกย้ายพลังงานพลังงานต่างๆย้ายพลังงานขยายพลังงาน ยุบพลังงานนะ แล้วก็ เราก็จะ สอนวิธีการใช้ ร่วมกับ ไอ้เตียงตรงนี้นะ ก็ไม่เสียหลายนะสำหรับคนที่เข้าไปในห้อง ที่ ได้ศึกษา เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานที่ จักระบ้างนะเราได้ปฏิบัติอะไรเยอะแยะมากมายแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องปฏิบัติกับเตียงจริงๆโน้มนำพลังงานที่ได้ศึกษาได้เรียนมานั้นเอาไปใช้กับเตียงจริงๆด้วย ส่วนคนที่ไม่ได้เรียนไม่อะไรก็ไปนอนปกติมันมันมันก็ มันก็รักษา ของมันไปตามปกติแต่ว่าสำหรับคนที่ advance สามารถที่จะใช้เตียงนี้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการ advance พัฒนาในเรื่องราวของที่เราได้ศึกษาไปนั่นแหละได้ด้วย ถ้า ขึ้นเตียง หลับตา แล้วก็ว่างๆแล้วเดี๋ยวทุกคนจะมีความสุขทุกคนจะหายโรคหายภัย เออแค่นั้นแหละ <laughs> อ่าว่างๆไปนะขอให้ว่างไปนะ ก็ว่า เตียงนี้ใช่ไหม อ่าไม่เหมาะกับคือไม่เหมาะกับคนที่มีอัตตาเยอะๆนะไม่ใช่ไม่เหมาะกับคนที่ไม่มีอัตตาเลยทุกคนมีอัตตานะคนที่ยังไม่ได้ นะที่ยังไม่ได้เข้า ถึงนะ ขั้นโสดาบันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ยังมีอัตตายังมีตัวมีตนอยู่ยัง ยังรู้อ่ะสิ่งนี้เป็นยังยึดมั่นถือมั่นอยู่นะตรงเนี้ย นั่นแหละแต่ว่าขอให้มีความว่างไป ให้มีความว่างๆไปแค่นั้นแหละนะ ว่าง คือว่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่างถึงขนาดว่างจน จนเป็นสุญญตาวิหารเป็นว่างอย่างนั้นนะ ว่างแค่ว่า หลับตาแล้วไม่ต้องคิดอะไร แค่นั้น แล้วเดี๋ยวเตียงมันจะ ทุกอย่างทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลย ก็มีเสียงอะไรก็จับเสียงอะไรให้ทำอะไรก็ทำตามนั้น ทำตามตามตามไป พอทำเสร็จ เออก็สุขภาพดีแค่นั้นเอง นะสุขภาพดีจิตใจดีเนี่ย ก็ให้ทุกคน ประสบความสำเร็จนะ ทั้งทางโลกทางธรรมกันทุกคนนั่นแหละนะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดี